สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยคาบ้านสุกแมวเนาะครับเนาะ กามื้อนี้อากาศสีอ้าวๆเนาะครับกลับไปจอบเบิ่งเห็ดหม่องที่ผมเคยปลูกไว้เนาะครับคลิปแรกๆก็ออกอีกแล้วครับเห็ดไข่นั่น เห็ดไข่ถ้าเฮาปลูกได้นะครับกินตลอดชีวิต แต่ว่าเทคนิคที่ว่าที่ผมบอกก็คือว่าอย่าไปเอาเบิดเนาะครับเนาะอันดอกน้อยมันก็ให้มันเถาแน่ เพื่อที่จะให้มัน ปล่อยเชื้อหรือว่าปล่อยสปอร์ของมันออกไปปีหน้าก็จะได้กินอีกครับ เมื่อนี้ เดี๋ยวก็จะไปเบิ่งอีกว่ามันออกหรือบ่นะครับเอาเอานี่แต่ว่าผมว่ามันมันบ่น่าสิพลาดนะครับเนาะ ก็ พูดครับที่ผมว่าคือมองเพาะมองปลูกก็คือมันมากกจิกกกหังกกเสือกเนาะครับเนาะเป็นโพดแน่จังหน่อยแต่ถ้าเมื่อเขามีเชื้อแล้วนะครับเขาจะกระจายไปทั่ว ทั่วบริเวณเลยนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยครับ ฝนตกได้เมื่อคืนนี่นะสงสัยสิออกอยู่เด้ ออกบ่เฮ้ย ป๊อดตัว เอฟ ซี มาเบิ่งไงมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง บุญอ่ะอู้หูยเบิ่งไง มาเบิ่งมาเบิ่งนะครับมาเบิ่งไง ดอกซ้ำกระด้งนี่ บุญอ่ะ เบิ่งไงครับเบิ่งไง เบิ่งเห็ดนะครับ เบิ่งเห็ดแน่เบิ่งเห็ดแน่นี่นี่นี่เอาใบไม้ออกพุ่นอ่ะ นะครับเดี๋ยวขยายเบิ่งก่อนนะครับเนาะพุ่นอ่ะ พุ่นอ่ะ เต็มจอ บุญหน่อยโอ้ เดี๋ยวก็สิเก็บให้เบิ่งครับผม เดี๋ยวสิเก็บแล้วสิเก็บแล้วเอาเอาเบิ่ง ดอกเดียวนะครับนี่ นี่
ดอกน้อยมันนิดนะฮะ อ้า ป้าตัว
มึงไง
มีอีกไอ้บ่ดอกน้อยนะนี่
เอามึงเนี่ย เฮ็ด เฮ็ดไข่ดอกเดียวตรงนี้ เอฟ ซี บุญอ่ะ ใหญ่ขนาดว่าสั่นเอื้อยว่า โอ้น่ะ อุ้ย คักขนาด กะ มีน้ำกันอยู่ สองดอกสามดอกนะครับแต่ว่า เอาสักสองดอกดอก มึงเนี่ย พุ่นดอกพุ่นบ่เอาดอกพุ่นปล่อยไว้ให้มันให้มันบานซะ มันบ่มีอีกบ่เฮ้ย โอ้ยเบิ่งไง เอฟ ซี <laughs> สองดอกเท่านี้ก็จักว่าสิพ่อป่นเลยเนาะ นี่แหละครับผมว่าเนี่ยมันก็เกิดอยู่ในกกหอกกกหั่ง พุ่นอ่ะ สองดอกนะครับ กินอยู่เบิดปี แต่ว่ารอบนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นรอบที่สามแล้วแล้วกะคงสิเบิดเลยนะครับ ปีนี้เพราะว่าก็จะได้กินอยู่ประมาณสองสามรอบนะครับ ก็คือผมบอก นี่ครับกกจิก กกเสือก กกห้าง ดอกหนึ่งผมก็ยังเอาไว้หั่นอยู่ครับ ยังบ่เอา เพราะว่าหนึ่งมันบ่บานสองอาจสิบ่กินเลยครับ ดอกนี้นะเฮาสิเก็บไว้เป็นเสือกเป็นสโปให้มันเฒ่า คันได้เป็นเป็นนั่นนี่แล้วนั่น อู้หอมถ้ามันเป็นทั้งซี่แล้วเนาะ บ่ต้องห่วงนะครับ กินหยอดกินกิน กินไปเรื่อยๆ เห็ดไข่หอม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 เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งหมองไหนอีกก่อนด้วยมาเผื่อมันมีอีก ธรรมดาเกิดก็ได้ทำมือ อยากเอาเสือมาโยนใส่อยู่ระวังเหยียบหนามเด้อ เอฟซีเอ บ่มีดอกแถวนี้เว้ย บ่ออกรอบนี้แถวนี้ ออกออกเป็นอาหารแหละ บ่ต้องไปหา บ่ต้องไปหาเก็บไก่ครับเฮ็ดละโง่ไอ้เฮ็ดเฮ็ดไข่บ่ต้องไปหาเฮ็ดไก่เฮ็ดเก็บไก่ดอก นะครับเนาะ ครับ ก็ได้มาสองดอก นะครับเนาะอย่างสวยงาม เห็ดไข่ปลูกครับหอมคือกัน กับได้พูดแหละมื้อนี้กะเดี๋ยวเฮาไปล่างจีตำป่นเนาะครับเนาะ ก็อยากฝากไว้ครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ต้องการปลูกเห็ดไข่ ใส่เสื้อสปอร์เห็ดไข่เห็ดไข่เถ่าเห็ดไข่แก่มาหวานใส่เงาไม้จิกไม้หั่ง ไม้เสือกเนาะครับเนาะ ซ้ำนั่นกะได้กินเห็ดไข่ตลอดชีพแล้วครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้แหละครับผม สำบายดี